โอเค สวัสดีครับ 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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับรายการ Market Update Daily นะครับ by ALPFOREX นะครับ ประจำวันที่เอ่อสิบหก พฤศจิกายนนะครับเอ่อ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันพฤหัสเนาะก็เอ่อ เดี๋ยวรอสักสักครู่นะครับ รอ สักครู่นะครับ ก็ โอ้ ผมโทษนะครับ ผม เอ่อใส่เสื้อผิดลืมใส่เสื้อนะครับ เดี๋ยว ใส่เสื้อไม่ได้ใส่เสื้อโบกนะครับ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บนึงนะครับ ดู Daily Performance ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ใส่เสื้อถูกแล้วนะครับ อ่า สวัสดีครับพี่ตัวนะครับ ก็วันนี้เสียงชัดขึ้นไหมนะครับพี่ตัวเสียงชัดขึ้นไหมวันนี้พอดี พอดีมีไมค์นะครับนี่มีไมค์ตัวใหม่มานะครับ นะครับ โอเคนะครับ แป๊บนึงนะ เออครับ อ่ะนะครับ เสียงภาพและเสียงชัดไหมนะครับเออ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับวันนี้ เพิ่งหายป่วยห้าวันเลยอ๋อเออคนป่วยเยอะนะครับคือผมก็เพิ่งหายป่วยแล้วก็เออน้องผมก็แบบ แบบว่าขึ้นเข้าโรงพยาบาลไปนะครับก็เป็นทอนซิลอักเสบนะครับ แล้ว พี่ตัวเป็นอะไร ป่วยเป็นอะไรครับ เป็นแบบไข้หวัดใหญ่ไหม เสียงชัดอ๋อโอเคครับอ่ะถ้างั้นเริ่มต้นที่ Daily Performance เลยนะครับ เข้าสู่รายการ ชัดครับสวัสดีครับพี่ป้อนะครับ อ่ะโอเคนะครับ Daily Performance นะครับเริ่มต้นที่ เอ่อวันนี้ ตัวอ่อนค่าสุดนะครับจะเป็นเอ่อออสเตรเลียและนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็ตัวแข็งค่าสุดจะเป็นญี่ปุ่นนะครับแต่ไม่เรียกว่าแข็งค่าดูดิ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ เอ่อดอลลาร์เนี่ยมาแข็งค่า เอ่อในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับ ก็เอาจริงๆมัน มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับแข็งค่าไม่ได้เยอะมากแต่กราฟเนี่ย เออเหมือนเหมือนมันขึ้นมาแรงอ่ะ จากเอ่อ ซี พี ไอ นะครับแล้วก็ เอาจริงๆแล้วการลงมาของเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้ลงลงมาแบบ ในมุมของที่เขาขึ้นมานะทุกคนแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูกราฟนะครับแบบบางคนเนี่ยมองว่าแบบเฮ้ยขาลงแล้วหรือเปล่ามอง short อะไรเงี้ยผมคิดว่าจริงๆมันเหมือน เออแล้ว มันเหมือนการย่อมากกว่านะครับ เดี๋ยวสักสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์แป๊บ อ่ะ โอเคนะครับโทษทีนะครับสายสำคัญ อ่ะนะครับ เอ่อสำหรับ ผมว่าเดี๋ยว Daily Performance เนี่ยยุโรปก็อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ วันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับกราฟนะครับ เมื่อวานนี้ พี พี ไอ นะครับ พี พี ไอ ก็ออกมาตามคาดนะออกมาตามที่ที่เราคาดการณ์ว่าเออจะออกมาในโทนของ ซี พี ไอ นะครับออกมาต่ำกว่าคาดซึ่งมาออกมาต่ำกว่าคาดจริงๆนะครับก็ พี พี ไอ เนี่ยออกมาเอ่อติดลบ ค่อนข้างแบบเยอะนะนะครับค่อนข้างแบบเออมีนัยสำคัญนะครับแล้วก็ หมายถึงว่ามีนัยสำคัญ ไม่ต่างอะไรกับกับ ซี พี ไอ นะ แต่ถามว่า แต่ถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะ คุณต้องเข้าใจไหมคือที่ผมพูดอะ ซี พี ไอ เมื่อวานเออวันก่อนเนี่ยมันไม่ได้ต่ำเยอะนะ แต่กราฟอะมันพุ่งมันไปเยอะมันพุ่งเยอะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นข่าวดีที่ตลาดรอคอยนะครับแล้วส่วน พี พี ไอ เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนทุกคนที่ผมพูดอะว่าทุกคนค่อนข้างคาดการณ์ได้นะครับว่าว่ามันน่าจะออกมาเชิงนี้แล้วก็ผมก็บอกว่าเออ มันอาจจะไม่ได้แรงเท่ากันกับเอ่อ ซี พี ไอ นะนะครับแต่เมื่อวานก็ถือว่าแรงนะแต่แรงในฝั่งตรงข้ามนะครับก็ แล้วก็เพราะว่า Core Retail Sale กับ Empire State แล้วก็พวกแบบเอ่อ Retail Sale เนี่ยเอ่อค่อนข้างออกมามากกว่าคาดนะครับมันก็เลยแบบ เอ่อ มันก็เลยช็อปช็อปจากอ่า คือตัว พี พี ไอ เนี่ยมันเหมือนทุกคนคาดการณ์ไว้แล้วนะครับแต่ตัว Core Retail Sale ก็ออกมามากกว่าคาดมันก็เลยมันก็เลยสะท้อนไปในเชิงนั้นเอ่อดอลลาร์ก็เลยแข็งค่านะครับ เอ่อวันนี้วันพฤหัสเนี่ย มันจะมีไฮไลท์แค่สองทุ่มครึ่งนะครับ unemployment claim นะครับทุกคนสังเกตไหมว่า เอ่อแต่ก่อนเนี่ยเวลาประกาศข่าวจะเป็นทุ่มครึ่งนะ นะครับเพราะว่ามันเอ่อมันหมดมันหมดช่วงเอ่อ daylight period แล้วนะครับก็ก็เลยเลื่อนเป็นสองทุ่มครึ่งนะครับก็คือเหมือนเพิ่มกลับมาเป็นเวลาแบบเวลาปกตินะครับ ก็เข้ากำลังเข้าสู่ฤดูหนาวอะไรเงี้ยมันก็คือ จะดึกขึ้นอ่ะถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆนะครับประมาณนั้น โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวแค่ประมาณสักสองทุ่มครึ่งนะที่เป็นไฮไลท์ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันดีกว่านะครับ กราฟเนี่ย เอ่อตัว Dollar Index นะครับ มาที่ Dollar Index เนี่ย ที่ผมมองว่าแบบ เออผมคิดว่า พี พี ไอ เนี่ยอาจจะทำให้ดอลลาร์เนี่ยจะอ่อนค่าลงไปเลยนะครับ ก็อันนี้ผมคาดการผิดนะครับ แต่ก็ถือว่า แข็งค่าแต่ไม่แข็งค่าไม่เยอะนะครับ ทีนี้ room ที่โอกาสที่จะเป็นไปได้มากสุดเนี่ยอาจจะมาถึงช่วง แต่ผมคิดว่า ผมไม่อยากให้มันมาถึงตรงนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันค่อนข้าง เยอะเหมือนกันนะ เพราะว่า ทำไมผมถึงไม่อยาก เพราะว่า ถ้าดอลลาร์ขึ้นมาถึงโซนนี้ได้เนี่ย มันมีโอกาสนะครับ ที่ ที่ไอ้พวกแบบ จี ยู อี ยู ทองเนี่ยค่อนอาจจะเสียทรง เสียทรงของการ ของการฟอร์มตัวตัวขึ้นมานะครับ ก็ แต่ผมคิดว่าแบบ อาจจะมีโอกาสประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าสมมุติมากสุดก็ อาจจะตรงนี้ แต่ผมแต่ถามว่าผมอยากให้มันมาถึงตรงนี้ไหมไม่ไม่นะ ต้องพูดอย่างนั้นแล้วกันนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ ค่อนค่อนข้างเป็นเอ่อรูปแบบการขึ้นแบบ correction นะ ชัดเจนนะครับ ค่อนข้างค่อนค่อนข้างขึ้นแบบ correction ค่อนข้างชัดเจนนะนะครับ คือเป็นแบบขึ้นแบบฟันปลานะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ค่อยๆไต่ๆขึ้นนะครับ คุณคุณจะเห็นไหมว่าแบบการเป็น impulse มันจะวิ่งอีกแบบหนึ่งปลื้ดลงมา นะครับ เห็นไหม คุณเห็นนี้ไหมปึ้ง แล้วเห็นไหมค่อยๆไต่ๆขึ้น แล้วก็ลงอีก อันนี้เหมือนกันค่อยๆไต่ๆขึ้นแล้วก็ลง คือผมคิดว่าอันนี้น่าจะ แข็งค่าเพื่อลงต่อนะครับสำหรับ ดอลลาร์นะครับ แต่ถามว่าจะลงเมื่อไหร่เนี่ยลงยังไงเนี่ยก็ อดทนกันนะสำหรับคนที่ เอ่ออยู่ในในมุมมองของการแบบบายทองอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ย นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมให้มุมมองทองก่อนเลยนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะให้ฉุบมุมมองคู่ไหนก็พิมพ์มานะครับ ทองเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมมองว่าตรงนี้เป็นแนวรับเนาะแต่มันหลุดทะลุแนวรับไปนะครับ ก็ ถามว่าในมุมนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะ กลับตัวได้ไหมเนี่ย ผมก็คิดว่า มีโอกาสอยู่นะนะครับ ก็ มี divergence นะครับใน time frame ที่เล็กหน่อยนะครับสามสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หนึ่งชั่วโมงเนี่ยยังไม่ ยังไม่ถึงขนาด peak นะครับ แต่ผมว่ามันเป็น มันเป็นจุดที่ดีนะ ถ้าสมมุติเขาจะเลือกที่จะขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าจะลงมาอีกเนี่ย สมมุติว่าอย่างเงี้ยนะครับ เรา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 วัดเป็นชุดแล้วกันนะครับ ว่าเขาขึ้นไปแล้วเขาจะย่อได้เท่าไหร่นะครับ ก็สมมุติว่าเราวัดตรงนี้เป็นเป็น high ที่มีนัยยะเนาะตรงนี้มันเป็น high fail นะครับเอ่อมันย่อประมาณเนี่ยสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่ากำลังเอ่อดีนะครับ คือการถ้าการย่อมาถึงจุดประมาณ ห้าสิบหกสิบ เนี่ยเอ่อมีโอกาสที่จะมีโอกาสขึ้นได้แบบ ไม่รุนแรงมากนะครับ เพราะว่าเอ่อตามสไตล์ของทองแล้วเนี่ยมันค่อนข้างแบบถ้ามันจะไปอ่ะคุณคิดดูนี่ดูเลยนะครับ ถ้ามันจะไปเนี่ยมันจะย่อแบบน้อยอ่ะนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมแล้วมันก็ยกไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันเห็นไหมมันย่อประมาณสักเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุบลงมาคล้ายๆกับตรงนี้แล้วก็ยกขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งเอ่อผมคิดว่ามุมมองก็จากจากในมุมมองภาพของระยะดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสอ่อนค่านะครับ แล้วก็ทองคำก็อยู่ในโมเมนตัมที่ที่ดีที่จะขึ้นต่อนะครับ ก็เลยคิดว่าแบบถ้ามันจริงๆอ่ะถ้ามันถ้ามันจะดีจริงๆมันไม่ควรที่จะย่อเยอะนะครับอ่ะอย่างอย่างถ้าเราคิดว่าชุดนี้เป็นชุดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมมันย่อแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันก็จะตรงนี้มันก็จะไปต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ผมมองนะ ผมคิดว่าโซนตรงนี้แหละนะครับ อาจจะย่อลงมาเล็กน้อย หรือจะไม่ควรหลุดตรงนี้นะ แล้วก็ผมว่าคิดว่าน่าจะกลับไปที่ทดสอบไฮเดิมนะครับ อันนี้อันนี้เป็นมุมมองของคน bias long นะครับ อย่างผมนะครับอ่ะนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อันนี้คือมุมมองที่ผมมองนะนะครับ ส่วนถ้าเราจะมอง short ได้ไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่า room ของหน้า short เนี่ยเอ่อผมให้ผมให้โมเมนต์ของหน้า short ไว้แบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้า room ของหน้า short เนี่ยอาจจะต้องมารอ short บนๆตรงนี้นะครับถ้าเราสักเจ็ดสิบก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ปุ๊บแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติเขาย่อลงมาแบบนี้แล้วก็น่าจะลงต่อนะครับ อย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่า short แล้วก็ stop loss ตรงนี้มีโอกาสเป็นไปได้นะคือแล้วก็มารอรับอีกทีแถวนี้นะครับ แล้วตรงนี้อาจจะเป็นจุดกลับตัวจริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้คือก็ย่อประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รูเอ่อหน้าหน้านี้ก็มีก็มีมีมีซีนให้ได้เหมือนกันนะครับ ว่าว่ามันจะออกภาพนี้หรือเปล่า ผมให้สองซีนนะครับนะครับกับทอง แต่ถามว่าผมเชียร์มุมมองไหนผมเชียร์มุมมองนี้นะครับผมเชียร์มุมมองตรงนี้นะครับ สวัสดีครับพี่ตั้ม พี่ตั้มเชียร์มองขึ้นหรือมองมองทองขึ้นไหม พี่ตั้มมองขึ้นไหม ถ้าพี่ตั้มมองขึ้นก็ โอเคนะก็ไปไปไปด้วยกัน แต่ถ้าพี่ตั้มมองลงก็ผมก็ต้องระวังตัวหน่อย อ่ะนะครับ น้ำมันก็ตาม ตามสูตรเป๊ะนะครับ ก็ คงไม่มีอะไรมากนะครับน้ำมันเอาจริง เล่นง่ายนะครับช่วงนี้ครับ ก็ อาจจะ ดีขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแล้วก็น่าจะปรับตัวลงต่อนะครับสำหรับน้ำมันนะ ก็ อวยพรนะครับก็เงินเฟ้อก็จะได้ลงด้วยนะครับเงินเฟ้อก็จะได้ลงต่อเนื่องถ้าน้ำมัน น้ำมันยังอยู่ในระดับ ลดลงนะนะครับ เอ่อพวกนี้โซนที่ผมพูดเมื่อวานเนี่ยก็แทบน่าจะผิดเกือบหมดนะครับเพราะว่าโซนที่ผมคาดการไว้ผมคาดการว่าดอลลาร์เนี่ยจะไม่จะไม่แข็งมากจนเกินไปนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเอ่อกลับมาปุ๊บ นะครับมี divergence ตรงนี้นะครับก็หลอกเหมือนคล้ายๆทองนะครับก็ไปทำ fail แล้วก็ขึ้นนะครับ ซึ่งขึ้นเนี่ย ก็ขึ้นไม่ผ่านจุดนี้แหละนะครับผมคิดว่าตรงนี้แถวนี้น่าจะเป็นจุด เอ่อ น่าสนใจที่จะเปิด position short อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ เอ่อ ยู เจ นะครับ ประมาณนี้ ต่อมาต่อมานะครับ U shape U shape เนี่ย ค่อนข้างแสดงความ อ่อนแอได้แบบเออชัดนะ นะครับแม้ว่าดอลลาร์จะแข็งค่าก็ U shape ก็ยังไม่ขึ้นนะครับก็ ถามว่า ถ้าที่มันควรจะเป็นเนี่ยผมคิดว่ามันควรที่จะออกใน ทรงนี้แล้วกันนะครับถ้าจะเป็นไปได้นะมากสุด
นี่ ชงกาแฟให้จาน ให้จานน้อง
ขอบคุณครับเออมีคนมาประชุม
ดีไง
เออ
เนี่ยกำลังขึ้นไป
อ๋อเออ ครับ
ครับ เขารอตันโบ๊ทอยู่ข้างหน้า
อ่ะนะครับ เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู ที่ผมที่ผมบอกตรงนี้ มีแนวนะครับ เป็นแนวต้านเนาะแล้วก็น่าจะลงแต่ผมคิดว่าแบบลงเนี่ยตรงนี้ผมตอนแรกผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับนะครับแต่เขาหลุดลงมาและตอนนี้กำลังปรับตัวขึ้นไปนะครับเอ่อมุมมุมมองนี้เนี่ยมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะเป็น อย่างนี้นะชุดนี้น่าจะเป็น A นะครับ เอ่อถ้าสมมุติว่า เราวิเคราะห์ด้วยเอ่อ correction แบบ แบบเอ่อ อืมแบบ Elliott Wave นะครับตรงนี้น่าจะเป็น A นะครับถ้า ถ้ามันดีถ้ามันควรที่จะดีจริงผมคิดว่ามันควรที่จะเป็นปรับแบบแฟลต นะครับก็คือ B ก็จะสูงหน่อยนะครับ และ C ก็จะอาจจะอยู่แถวๆนี้แล้วก็จะขึ้นต่อนะครับคิดว่ามันควร ถ้าจะออกมาในทรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คิดว่านะ และแบบนี้มันจะย่อไม่ลึกนะครับก็ แล้วก็น่าจะไปต่อนะครับ ควรจะเป็นแบบนี้นะอาจจะแบบอย่างถ้าแบบสวยจริงก็คือ strong B เลยนะครับก็คือ strong B ไป fail ด้านบนนะครับแล้วก็ C ลงมาตรงนี้นะครับ แล้วก็น่าจะขึ้นต่อแบบ แบบนี้นะครับ ถ้ามันควรที่จะเป็นภาพแบบนี้นะนะครับ ก็จะเป็นแบบตรงนี้ก็จะเป็นสาม สามคลื่นนะครับตรงนี้ก็จะมีอีกสามคลื่นนะครับแล้วตรงนี้ก็จะลงแบบห้าคลื่นนะครับ ประมาณนี้อันนี้คือซีนที่ ผมคาดการไว้สำหรับ เอ็น ยู นะครับ อ่าเช่นกันนะครับ พี่ธรวรรณนะครับ อ่ะ เออ อันนี้มันจะเกินไปนิดนึงนะครับผมขอ ประมาณนี้แล้วกันนะครับเท่าที่วาดไว้นะครับ ต่อมา จี ยู นะครับ มีพี่ป้อขอ จี เอ็น ตัวเดียวมีใครขอตัวอื่นไหมนะครับ อ่ะนะครับ จี ยู รอคอยอะไร ถ้าตามสไตล์เรานะครับรอคอยเส้นกดนะครับ ให้เบรกเส้นกดให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ก็ เออเป็นท่าปกตินะเป็นฟอร์มปกติของการเอ่อเบรกแล้วก็กลับมา test จุดที่เขาเบรกนะครับยืนกรอบยืนเบรกอะไรเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่ายกกรอบราคาเนาะเขาก็ต้องกลับมา test จุดที่เขาไปนะครับเห็นไหม อันนี้เบรกเห็นไหม ขึ้นไปไกลแค่ไหนก็วนกลับมา test จุดที่เขาเบรกไปแล้วก็ขึ้นต่อ อันนี้ก็เหมือนกัน ผมคิดว่า ถ้าจะรอให้ฟอร์มตัวก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะ ถ้าสมมติจะจินตนาการนะครับคาดการไว้นะครับว่ามันควรอาจจะเป็นแบบ ต่อมานะครับ จี เจ นะครับ จี เจ ก็ผมยังมองขึ้นเหมือนเดิม นะครับ เอ่อจุดที่น่า น่าเข้ารับจริงๆเนี่ยจะเป็นจุดนี้นะ จะเป็นถึงจุดนี้เลยนะครับก็แต่ ถ้าสมมุติว่า มีการ เบรกนะครับสามเหลี่ยมตรงนี้เกิดขึ้นนะครับก็คิดว่าน่าจะไปต่อนะครับ เออตรง A B C D อ่ะผมคิดว่า จะต้องออกอีกสัก มีอีกสักขยักหนึ่งนะครับก็คือ ขึ้นไปเทสตรงนี้แล้วก็ลงมาอีกครั้งตรงนี้ แล้วก็จะไปแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นทรงนี้นะครับ ปกติเนี้ยกราฟมันจะวิ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ห้าสวิงนะ อ่ะ ตัวอย่างนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะวิ่งประมาณนี้ สองสามสวิงนะครับ อันนี้เหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ เห็นไหมก็จะเบรกปึ้งไป correction นะเรียกว่าสามเหลี่ยมนะครับอันนี้เหมือนกันนะครับ A B C D E นะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ อี ยู นะครับ อี ยู ก็สวยนะครับ อ่ะ ถึงโซนที่ ผมรอคอยนะครับเอาจริงๆก็ตรงนี้ก็ เอ่อค่อนข้าง ลงน้อยนะครับถือว่าลงน้อยเลยนะครับ ถ้าเมื่อเทียบกับทองคำนะที่แบบลงมาค่อนข้างแรงนะครับก็ตรงนี้ก็ ผมคิดว่าน่าจะเป็น เอ่อ continuous pattern ที่สวยนะครับถ้าสมมติออกมาทรงนี้เนี่ยแบบย่อน้อยมากนะครับ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมคุณคุณเห็นไหมการชุดเนี่ย เขาจะย่อแค่เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเขาจะไปอ่ะ อย่างมากเนี่ยตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นไฮเนาะเขาก็จะย่อมาลงอย่างมากก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ถามว่ามีโอกาสที่จะมาถึงตรงนี้ไหมก็มีนะครับเนี่ย แถวๆเนี้ย มันก็จะพอเป็นไปได้นะครับเพราะว่าย่อประมาณอยู่ในหลักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับก็ เอ่อ ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนมุมมองนะ นะครับแม้ว่าแบบสมมุติว่าเราบายตรงนี้แล้วโดน stop loss อะไรมาอย่าพึ่งนะครับคือหลายคนบอกว่าเออ short ได้ยังครับ short ได้ยัง มัน นะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนมุมมองเร็วนะครับอ่ะ ยู แคท นะครับสวยนะครับลงต่อเลยตรงนั้นนะ สวยดีกว่าผมว่าสวยนะ ยู แคท เนี่ยสวยเลย สวยสุดน่าจะยูแคนนะวันนี้ผมว่า ทรงกำลังดีนะครับ อ่ะต่อมานะครับ จี เอ็น พี่ป้อนี่น่าจะชอบ จี เอ็น มากนะมาทีไรก็คือขอ จี เอ็น ตลอด จี เอ็น กับ อี จี เนี่ยใช่ไหมพี่ป้อ ลูกรักเหรอ หรือว่าแบบเป็น ความรักความแค้น ต้องเอาชนะมันให้ได้ คิดว่ามันควรที่จะขึ้นมาอีกขยักหนึ่งแล้วก็จะลงนะครับ ประมาณนี้ โซนมันยังบ่ได้นะ โซนมันยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ นะครับพี่ป้อคิดว่า ตรงนี้นะ พี่ป้อยังฟังอยู่ไหม น่าจะยังฟังแหละถ้าไม่ฟังก็คงก็คงก็คงไม่ได้สิ่งที่ตัวเองขอไว้นะ นะครับอ่ะ จบแล้วนะครับมีใครขอคู่อื่นอีกไหม เดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมตามไปดูให้เลย อือหือ สวยจริงๆนะครับ ยู เอส สามสิบเนี่ย มีใครขอคู่อื่นไหมครับขอคู่อื่นดิขอคู่อื่นหน่อย เนี่ยทองคำเนี่ยเห็นไหม <coughs> มันอยู่ในช่วงของการเปลี่ยน เทรนด์ อ่ะโอเคถ้างั้น ไม่มีแล้วงั้นผมก็ ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันศุกร์วันพรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณเที่ยงครึ่งเหมือนเดิมนะครับขอบคุณที่ ติดตามนะครับ รับชมรับฟังกันเสมอมานะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาประมาณเดิมโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ